นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดวงกันนะแล้วต้องทำให้เนียนๆนะเพราะว่าต้องให้คนเขาเชื่อเข้าใจไหม
ทำไมอ่ะทำไมต้องให้เขา
ก็เราดูไม่เป็นไง
อ้าว
ก็เป็นหมอดูเรามาหลอกเขา
อ๋อไปหลอกเขา
เหมือนไม่ได้คุยกันมา ไม่ได้เป็นการเป็นงานเลยเนี่ยเดี๋ยวพอลูกค้ามาก็ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บปุ๊บ
เอออย่างเงี้ยต้องประมาณนี้นะเรียกเรียกเรียกแขกมาสิ
เชิญเลยค่ะคนต่อไป
เอ้าหมออะไรเนี่ยไม่ใช่ดิ หมอดูก็ต้องเรียกคนตามทาง เรียกเป็นหมอโรงพยาบาลเลย
มาดูครับมาดูครับแม่หมอแม่หมอดูแม่นครับดูแม่น
อ่ะที่รักที่รักมาดูดวงมามามาหมอดูคนนี้เก่งเก่งยายมาดูตั้งแต่อายุสิบหกบอกว่าจะตายอายุสิบเจ็ดตอนนี้ยังไม่ตายเลย
อะไรอ่ะคุยกับกูปะเนี่ยมานั่งนี่ค่ะมานั่งนี่อันนี้ที่ตั้งใจมาดูดวง
ไม่ ใช่
มากับใครฮะ
ศรัทธามาก
แฟนไม่มาเหรอคะ
มา
มีแฟนอันนี้แค่เดินมารู้เลย
ใช่ อ๋อ
ว่า
รู้
แม่หมอสัมผัสได้
เลื่อมใสเลื่อมใส
แฟนไม่เข้าเหรอคะเอาจริงๆแฟนจะไม่เข้ามาเลยเหรอ
ฮะ เฮ้ยมามามาที่รักมา
แม่หมอไม่มีเสียงจะเรียกเมียมึงแล้วนะ
นี่นี่นี่แฟนผมครับ
อ๋อแฟนเหรอ
อ๋อ
เอามาเล่นเล่นผีถ้วยแก้วกันเลยไอ้พวกเหมือนมากกว่า
อืม
เกิดเดือนอะไร
สิง
สิงหา
ไม่สิงไม่หา
เดือนสิงไม่หาเนี่ยเริ่มแล้วพอไป
อ่า
พอไปบวชนานก็เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอไปบวชนานก็เป็นอย่างนี้เลย
อ๋อโอ้รู้ด้วยว่าบวชมาโอ
อ่าแค่เดินมานี่ลาเขาว่าคนบวชมันจะมีแบบรัศมีออกมา
้ เลื่อมใสเลื่อมใส
เกิดเดือนอะไร
นะเดี๋ยวสิงไม่หา
มึงเถียงหมอแล้วเนี่ยอยากถามได้ถามมาได้เลยนะดูดวงเกี่ยวกับไพ่เย็ดฟรี
นะ
ยิปซี
อ๋อ
อ๋อยี่สิบสี่
ช้าหมดพวกมึงเนี่ยช้าหมดเลยแฟน
อ๋อ
เป็น
อันนี้อายุเท่าไหร่ไม่ต้องบอก
อ๋อ
หมอรู้ยี่สิบสอง
อืม
สิบแปด
เนี่ยเถียงหมออีกแล้วมึงนี่ทั้งผัวทั้งเมีย เอานะจะสับแล้วนะ
อ่า
จับไพ่
อะไรอ่ะก็ไม่มีอะไรนี่ก็แค่นี้แหละมันจะรวนๆหน่อยนะท่านผู้ชม เจ้า เฮ้ย
เอ๊ะพระสามชาติกลับมารู้ไหมกันได้
สามชาติไปไอ้จ่ากินใจสามชาติไปเมียไปไหนอะเมียไปไหนอะเมียไปไหนอะเอาทีนี้จะดูดวง
แม่แม่หมอจะลง
อ่าจะดูดวง
อ่า
ตรงนี้สีอะไร
มึงถามเพื่ออะไรกูเป็นหมอดูกูไม่ได้ตาบอดสี
อ๋อ
เอ้า
อ๋อ จั่วจั่วต้องจั่วแล้วต้องจั่วแล้ว
จวดไม่ป๊อกแปดแล้วป๊อกแปดแล้วป๊อกแปด
จ่ายมา
ฮะ
ป๊อกแปดแล้ว
จ่ายมาแม่
กูป๊อกสิบเอ็ดกูยังไม่พูดอะไรเลยเนี่ยแปดสามได้
สิบเอ็ด
อ่า
จ่ายมันไปลูกอะไรของมึงเนี่ยอาสับใหม่แจก เชื่อไหมแม่หมอร้อนมาก
อืม
ทำไมถึงร้อนอ่ะ
เคยไปอยู่บอลมาก่อนเหรอ
ว้าว
อ๋อ
อันนี้ก็เรียนกับแม่หมอไงครับ
เคยเคยเคยไปอยู่บอลสาสาธยายว่าเขาดียังไงบอกให้แม่หมอฟังแล้วหมอจะดูดวงความ
อ๋อ
แม่หมอไปพูอันนี้ตกอ่ะ
สมพงษ์ อันนี้คิง
เออคิง
เออ
คิงตกสับได้คิงตก
คิงนี่คืออะไร
คิงนี่หมายถึงคิงคอง
อ๋อ
อ่ะมีอะไรส่งมาเรื่อยๆไม่ได้ก็เอาไปก่อนสำหรับแฟนคนนี้ถูกใจตรงไหนอะ แบบมีมีอะไร
อุ้ยแม่หมอไม่ตกอีกแล้ว
อันนี้เจ็บ
เจ็ดเจ็ดอะไรเจ็ด
เจ็บเป็นเจ็บยับ
เจ็ด
เป็นคนชอบเจ็บ
อ๋อ
เจ็บยับ
เจ็ดยักษ์อย่างเดียวเลย
ยับก็ต้องรีบไง
อ๋อ
พอรีบทีนี้ทั้งคืนเลยอ้าวมาเรื่อยๆอ้าวต่อ
อ๋อ อ่า
กูถามอะไรนะเมื่อกี้
เออ
แบบอยู่หน้าต่างเราเห็นเงาอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นใช่ไหม
เฮ้ยตกเยอะเลย
ใช่ เอ้า
มึงส่งเหี้ยอะไรมานักหนาเนี่ยมึงส่งไม่เป็นจังหวะแล้วหลังๆเนี่ย เคยเห็นอะไรตกอะไรอะไรเนี่ย เคยเห็นอะไรแบบ
แม่หมอแม่หมอเคิมอ่ะ
ใหม่ๆไหมเคยเห็นบ้างไหม
แบบพวกสิ่งลี้ลับอย่างเงี้ย
ไม่ต้องพูดถาม
อ๋อ
ภรรยามึงอยู่
สิ่งลี้ลับก็ที่แรกก็คิดว่าเป็นสิ่งลี้ลับแหละแต่ว่ารถผ่าน เฮ้ย
อายอายอายเมียเล่นไปแล้วเดี๋ยวเมียมีธุระเหรอแฟนมีธุระเหรอ
มีธุระไง
เนี่ยเนี่ยพอนึกอะไรไม่ได้อยากออกก็ออกแล้ว เคยแบบมีอะไรบ้างไหมที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบนอนนอนไม่หลับใช่ไหมนอนไม่หลับ
ใช่ใช่นอนไม่หลับวันนั้นอ่ะ
เป็นไรนอนไม่หลับเป็นไร
ฮะ กินกาแฟกินกาแฟเยอะนอนไม่หลับวันนั้นอ่ะอยู่เงี้ยทั้งคืนอ่ะ
เกิดวันอะไร
ฮะ
เกิดวันอะไร
เกิดวันที่สามสิบสองมกรา
สามสิบสองมกรา
ใช่
ไม่ใช่หมายถึงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
เสาร์
เกิดวันเสาร์
ใช่อู้รู้
อ๋อ แล้วเดือนน่ะเดือน
ฮะ สิงห์ไม่หา
เอาดีๆเอาดีๆไม่เดือนอะไรตอบคนตีนหมอบ้างสิอย่าตอบตรงเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยหมออยากได้แบบนี้ไง
สิงหาสิงหา อ๋อเดือนที่ อ๋อ
อืมเกิดเกิดเดือนอะไรอ่ะ
เดือนที่แล้ว
เดือนหงายก็ได้ เกิดเดือนอะไรอ่ะ
ฮะ
เกิดเดือนอะไร
เดือนคว่ำ
แน่ ฉีกอ่ะเด็กมันฉีกไม่ใช่หมายถึงมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
อ่า
มิถุนา
อ๋อ
เออเนี่ยไม่ได้เขายังตอบได้เลยส่งให้สองรอบแล้ว
อ๋อ
หมายถึงแบบเดือนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
สิงหา
ขอโทษนะขอโทษนะ ช่วงนี้เลอะเลือน
อ๋อ
ดูนะ
อ่า
เกิดวันอะไร
วันไหนก็ได้
ไม่ใช่หมายถึงวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส
ศุกร์
นี่มันต้องตบอย่างนี้มันต้องเอาวันที่เหลืออ่ะทีนี้เกิดเดือนอะไร
อ๋อ อ่ามกรากุมภามีนาเมษา
กูให้ไม่ กู
อะไร
ฟังกูนะ
อะไร
ไอ้มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาแล้วกูก็เหลือเว้นแค่มึงก็ต่อมิถุนาไม่ได้เข้าตัด
อ๋อ
ชีวิตมีอะไรที่แบบว่าอยากแก้ไขไหม
อยากแก้ไขใช่ไหม
เกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องมึงสับไอ้เหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยฮะสับจนจะละเอียดแล้วเหลือให้กูเคี้ยวบ้างไอ้เหี้ย
อ้าว
อ่ะมีอะไรไหมที่อยากจะแก้ไม่เป็นเรื่องเพื่อนเรื่องพี่น้องเรื่องญาติโกโหติกาเรื่องการเงินการงานหมอช่วยได้หมดอยากแก้เรื่องอะไรคะ
อยากแก้เรื่องเพื่อน
น่า
ได้ยินข่าวว่าเพื่อนไม่ค่อยเข้าบ้านเป็นห่วงไง
เข้านะก็เข้าตลอดใครบอกว่าไม่เข้า
อ๋อ
เข้าบ้าน
ไม่ใครบอกว่ากูไม่เข้าบ้าน
ใครบอก
เนี่ยมึงเล่ามั่วแล้วเนี่ยหมายหมายถึงเพื่อนคนไหนอ๋อไม่เกี่ยวกับหมอใช่ไหม
อ่าไม่เกี่ยวกับหมอ
หมอร้อนตัว
ไม่ก็ไม่ได้ร้อนตัวก็หมอก็เข้าบ้านตลอด
เพื่อนชอบไปนอนห้องคนอื่น
ไม่รู้จากไหนมา
ฮะ
เขาอาจจะไม่ได้ไปก็ได้เนี่ยหมอเห็นนิมิตไอ้ที่ว่าไปนอนห้องคนอื่นเนี่ยห้องเพื่อนกันทั้งนั้นแหละอ๋อแล้วมีอะไรอีกที่เราอยากแก้
อ๋อ ฮะ
อยากแก้อะไร
อยากแก้ใช่ไหม
อืม
ผ้า
ไม่ใช่คนละแก้บ้าหมายถึงอะไรที่เราไม่ดีเนี่ยโอ๊ยนานมากกว่าจะตก
เล่น มันเล่นหาลูกค้า
เนี่ยหมอดูดวงแม่นอันนี้เดี๋ยวหาว่าเป็นหน้าหมา
อ่า
มามา
เออเดี๋ยวหาว่าเป็นหน้าหมาอันนี้ไม่ใช่อันนี้เขามาอยู่เขามาอยู่กับหมอแล้วเขาเริ่มเริ่มศรัทใสศรัทธา
อ๋อเลื่อมใส อ๋อ
มาอยู่กับหมอตอนนั้นดูดวงหมอดูดวงว่าอะไรนะดูดวงให้เราที่แม่นๆน่ะ
อ๋อที่เพื่อนมันจะเพื่อนเพื่อนสนิท
เพื่อนอีกแล้วอย่างอื่นบางทีเพื่อนช้ำหมดแล้ว
อ๋อ
นานเลยทีเนี้ยคิดนาน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่า
อืมถามมาใหม่ ถามมาใหม่สิ
ที่หมอดูดวงให้ตอนนั้นที่ว่าทำให้ชีวิตดีขึ้นเนี่ยเรื่องอะไร
อ๋อเรื่องแฟน
อ๋อเรื่องแฟนเป็นไงเล่าให้เขาฟังไปไอ้หนูไป
แฟนอ่ะ
อ่า
ตอนแรกไม่มี
เออ
พอไปดูดูพอไปดูดวงกับหมอเท่านั้นแหละ
มีเลย
ไม่มีเหมือนเดิม
ไอ้หนูเอาปากกาไอ้เอาเอาไอ้นี่ให้หน่อยเดี๋ยวหมอจะสักยันต์ให้เขา
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมียันด้วย
ได้ได้
มียันมียัน
ลงของ
ไม่ไม่เอาเอาแบบแบบมีหมึกด้วยเอาแบบมีหมึก
เอาแล้วกูเลอะอีกแล้ว
มาแอ อ่ะทีนี้สักมหารวยสักที่อื่นไม่ได้ต้องสักหน้าผาก
จะดีนะหมอ
ฮะ
ฮะ
หื
มือ
หมอ
ลอง
หมอ
เออหมอ
หมออา
ลองสัก แล้วไปล้างออกหรือยัง หลัง
อาแขนแขนก็ได้แขน
อ่า แล้วมึงถอดหมวกเพื่อ
เขาจะได้รู้ว่าปวดมา
อ๋อ
เนี่ยมึงกลับมามึงเปิดเปิดเงี้ยมึงมึงสึกก่อนไงมึงหนีสึกก่อน
ไม่ที่วัดเขาให้ใบลา
ลาอะไรอ่ะ
หืมลาไปมาเยี่ยมญาติที่วัดบอก
อ๋อศึกมีศึกมีลาศึกมาเยี่ยมญาติ
อ่ามีลามีลา อะไรอ่ะ
รวย คออวยอรวย หมอเรียนจบสูงมาก ปริญญาตรีที่ชิคาโก
อ๋อ
ปริญญาโทที่เมืองเช็ก
อู
ปริญญาเอกที่ วัดท่าข้ามตรงนี้
ว้า
ทำไมทำไมมันจบปริญญาเอกที่นี่ล่ะ
ที่นี่เรียนใกล้บ้านอยู่ที่เมืองอื่นมันไกล
อ๋อ จะได้ขอตังค์แม่ง่ายๆด้วย
มึงมึงเป็นคนที่แบบว่าเล่นมุกมึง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 มันเล่นไม่เต็มไงแต่ไอตอนบ่นนะมึงบ่นกวนส้นตีนมึงเข้าใจไหม
อ๋อ หมอผมผมก็เคยดูดวงเหมือนกันนะ
เนี่ย เอาดูเป็นเหมือนกันเหรอ
เออ
จะลองของหมอว่างั้นก็หมอไม่แม่น
ใช่ใช่
แต่ดูดูเป็นใช่ไหมอ่ะดูให้นี่ก่อนเลย
ใช่ ตัวเองคนดีนะรักเดียวด้วยได้ยินข่าวว่ารอเขาไม่ใช่นี่อืม เนี่ยเส้นนี้เห็นไหม
บวชกี่พรรษาแล้วเนี่ย
อะไร
บวชนานยังบวชนานยัง
ไม่ไม่บอก
หวงด้วยนะ
เออ หวงวิชาไง
อืม อ๋อ
เนี่ยเส้นเนี้ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยระวังตัวนี้ระวังเพื่อนเนี่ย
อีกแล้ว
เพื่อนเป็นไร
ชอบยืมตังค์ใช่ไหมเพื่อนชอบยืมตังค์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เห็นไหม
โอ้หมอแม่นอะเอ้ยไม่ใช่หมอ
หมออยู่นี่กูอยู่นี่ มีคน request มาบอกใส่หมวก
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เหมือนพระ
ยืมยืมบางครั้งก็ทำท่าไม่จ่ายด้วย
เออ
เออไม่จ่าย
ไม่กูก็จ่ายตลอดนะ
ฮะ
กูก็จ่ายตลอด
เกี่ยวอะไรกับมึงนี่หมอ
ไม่ไม่กูไม่ถ้าอย่างนี้กูเสียไงว่ากูทำท่าไม่จ่ายกูจ่ายตลอดกูอาจจ่ายช้าแต่กูก็จ่ายนะดูให้กูบ้างอะดูให้กูบ้าง
เออ เกิดวันที่อะไร
ฮะวันที่แล้วอ่ะ
เกิดเกิดวันที่อะไร
กูบอกไปแล้ววันที่
อ่าใช่วันที่
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อยี่สิบเอ็ดเลขเลขสองนี่ไม่ดีละเลขไม่ดีละ
อืม อ่ะงั้นเปลี่ยนแล้วเกิดสิบเอ็ด
หืมสิบเอ็ดเลขหนึ่งก็ไม่ดี
อ่ะงั้นเกิดสิบอ่ะ
เดี๋ยวมันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอมันเกิด
เปลี่ยนได้มันเกิดเขาเปลี่ยนได้ค่ะไม่ไม่มีหรือไงก็ไปเปลี่ยนใบเกิดไงแจ้งใบเกิดหมอเกิดหลายรอบหมอไปแจ้งแม่ไปแจ้งพ่อไปแจ้งปู่ไปแจ้งตาไปแจ้งยายไปแจ้ง
ทำไมล่ะ ก็เลยเกิดได้หลายวัน
ได้วันเกิดหลายที่ใช่
อืม
เอาสิ
เกิดที่ไหนบ้างเกิดที่ไหน
เกิดที่ไหนบ้าง
เกิดที่ไหนบ้างเกิดที่เดียวแต่ไปแจ้งหลายๆรอบ
อ๋อ อ๋อ
คนมันพ่อมันเกิดหลายที่พร้อมกันเหรอ
บอก ก็บอกเกิดหลายที่เนาะ
หมอ
อ๋อหมอ
ไม่เคารพกูแล้วเนี่ย
แม่หมอ
อืมแม่หมอปกติมีพ่อหมอด้วยแต่ไม่ว่างก็เลยมาแต่แม่
อ๋อ
ลูกหมอล่ะ
ลูกหมอก็ไม่อยู่ดูกัญชาอยู่บ้านตาแดงก่ำเลย
และป้าหมอล่ะ
มึงถามทำเหี้ยอะไรไปสามโลครัวกูไหมเนี่ย
เนี่ย
ปลาหมอ
ป้าหมออยู่ในน้ำ
เฮ้ย
ขอโทษ
ไม่มีป้าหมอล่ะ
ถอน เออถอนหายใจใส่กูด้วย
แม่เพิ่งโทรมาใช่ไหม
ใช่ตอนอ่า
อ๋อ แล้วลูกขอตังค์ด้วย
อ่าก็ขอ
อ๋อ
ก็ไอ้มันพัง
อ๋อ
เมาส์พังค่ะ
อ๋อเมาพัง
มีมีดไหม
เอามาดูดวง
เอามาสับอีกอันเนี้ย ถ้าอยากถามอันนี้
อยากถามเรื่องอะไรอยากถามเรื่องอะไร
เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ดีๆกูก็เป็นคนถามไปแล้วอ่าอยากรู้เรื่องอะไร
อืม
เกี่ยวกับความรักอ่ะเพราะว่าหมอเป็นคนที่แบบเซ็กซี่มากแล้วเดินไปไหนก็มีแต่คนจีบไอตามมาสาม จามตามมาสี่วันก่อนนี้กลับหมดเลยเผลออ้วกเข้า
ทำไมอ่ะ
หายหมดเลยไม่มีใครตามแล้วเอาดูไป รู้ไม่หาแล้วนั่งมองหน้ากูไอ้เหี้ย
ดู
เคลียร์หาอะไรนักหนาเนี่ยที่ใครกูจะออกหมดแล้วเนี่ย
ดูเรื่องความรักไง เนี่ย
วันนั้นรักหมอเป็นคนรักเยอะมากเลย
อ่า
วันก่อนรักมาได้เป็นพันน่ะป้าก็ลืมกระเป๋าไว้ก็เลยรักมา
รัก ไม่ใช่
คนละรักเหรอก็ไม่รู้
คนละรัก
เนี่ย ผู้หญิงจะเข้ามาเยอะ
เนี่ยไม่ต้องดูแล้วเอาเรื่องการเงินดีกว่า
อ๋อการเงินนี่ก็ไม่ค่อยคงที่
ทำไมอ่ะ
ได้มาเสียไปได้มาเสียไปฮะ
เสียกับอะไร เสียกับอะไร
เรื่องแบบได้มาปั๊บจะมีเรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้นไง
เดือดร้อนอ๋อรถชน
เอออุบัติเหตุอะไรประมาณเนี้ยขับรถขับอะไรจะไปชนกัน
ชนกับใครอ่ะ
อืมชนแก้วตัวข้างๆ อะไรอะไร
ไม่เอาอันนี้ดูดวงไพ่ยิปซีนี่ดูได้ไหม
เนี่ย ดูได้ดูได้
เหรอ
ดูนี่เรื่องถนัดเลย
อุ้ยอันนี้ก็ถือว่าหมอถ้าถ้าอันนี้ดูเก่งหมอจะรับเป็นลูกศิษย์แหละเพราะว่าคิดว่าดูแม่นมากแล้วแฟนมึงหายเลยนะหลังจากออกจากกล้องอ่ะ
อ๋อ
ดูกี่ใบ
นั่งดูตาแฉะเลย
เลือกให้ให้ให้เขาเลือก
อ๋อให้เขาเลือก
อืม
แต่ว่ามันตก
ไม่หัดสับมาก่อนไหม
มึงรับมึงเป็นลูกศิษย์ได้ไงเนี่ย
มือเขาสั่น
อ๋อ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินกินเหล้าเลยไม่ได้เข้าผับเข้าบาร์เท่าไหร่
หมายหมายถึงลูกศิษย์
อ๋อของมันขาด
ฮะ
หมายถึงลูกศิษย์
กูเนี่ย เมื่อก่อนไปทุกไปทุกวันไปเข้าวัดทำบุญ
ทุกวันนี้ก็เข้าวัดทำบุญทุกวัน
อืม
เข้าผับเข้าบาร์
มึงเลือก
เอา หมอ
อ๋อหมอเลือก
ตั้งแต่ดูดวงเป็นไม่นับถือกูแล้วร้อนวิชามึงเนี่ย อันนี้หมอเลือกเหรอคะ
อ่าเลือกมาสามใบเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ
ใช่เนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยดี
ยังไม่ดียังไงเจ็ดดอกจิก
ฮะ เนี่ยแสดงว่าเจ็ดคาบแล้วยังไม่เข้าเรียนเลย
เข้ามาไม่เข้าเรียนเลย
อืม
อ๋ออันนี้
ไม่ก็เข้าทุกตลอด
ลูกอันนี้หมาย หมายถึงลูกของหมอหมายถึงลูกของแม่หมอ
อ๋อ ใช่
อ๋อลูกของแม่หมออ๋อใช่เด็กลูกของแม่หมอไม่ค่อยเข้าเรียนอันนี้ก็ถือว่าดูเป็นนะ
ใช่ อ่า
อันนี้เป็นที่ลูกนะไม่ได้เป็นที่แม่นะเข้าใจตรงกันด้วยนะ
อ่า
ลูกลูกของแม่หมอ
อืม
อาใบต่อไปดิสัตว์
อืมอันนี้อันนี้ก็ไม่ค่อยดี
สิบไม่มียังไงสิบโพดำ
ฮะ
สิบโพดำ
มันเป็นสีดำมันไม่ค่อยดี
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ก็สีดำไม่เห็นพูดถึงนะเมื่อกี้
มันมันคนมันมึงดูมันคนละอัน
มันคนละดอก
เออใช่
อันนี้ดอกจิก
อืม
อันนี้ดอก
ดอกสะเดา